หวัดดี เราชื่อพลอย อยู่ปีสอง นี่อยู่หอ แต่ไม่อยู่คนเดียวนะ เนี่ย เมทเราเอง ชื่อเดีย มันชอบกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำ จะชอบออกไปซื้อทุกวันเลย บางทีก็ซื้อมาฝากเรานะ ก็ดีแหละ แต่บางครั้งก็เบื่อ อยากกินอย่างอื่นบ้าง ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเนี้ย น่ากินว่ะ แต่เอาเหอะ มึงไม่เบื่อบ้างเหรอวะ เฮ้ย เฮ้ย เชี่ย กรอบรูปตก แตกด้วยวะ เขาว่ากันว่า กรอบรูปตกแล้วแต่คนในรูปจะมีอันเป็นไป เฮ้ย ใช่เหรอ เดี๋ยวนะ มันอยู่ไหนวะ ทำไมไม่อ่านไลน์เลยอะ เฮ้ย โทรดีกว่า ไม่ไหวแล้ว อยู่ไหนวะ รับดิ เดี๋ยว แม่งไม่ได้เอามือถือไปเหรอ ชัดเจน ควายมาก ลืมอะไรไม่ลืม ลืมมือถือ เฮ้ย ไม่น่าเลยเพื่อน หลับสบายนะเพื่อน ไม่นะ กูขอโทษ ไม่น่าเลย ไม่น่าทำมึงตกเลย กูขอโทษที่กูเป็นฆาตกร ฮะ เดี๋ยว เชี่ย มันไม่ตายเหรอวะ ใครแม่งบอกว่ากรอบรูปตกแล้วแตกคนในรูปจะมีอันเป็นไปวะ ช้างว่ะ เฮ้ย สิบเอ็ดสิบเอ็ด เขาว่าจะมีคนคิดถึงวะ แต่ใครวะ หรือว่า พี่สมยศ แน่เลย อือหือ อือหือ ชัวร์เลย โอ้โห ยังหล่อ ก็โอ้ยโคตรใช่ แอคแท็กแรงว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไวขนาดนี้ เชี่ย เชี่ย พี่สมยศ เฮ้ย อีสมศรี ทวงตังกู สุด ใครแม่งบอกว่า สิบเอ็ดสิบเอ็ด คนที่ชอบจะคิดถึงวะ ช้างว่ะ ช้างแม่งเหอะ ไม่ต้องไปเชื่อมันมากหรอก